Jules et Hercule, Cyprien et musicien.
มาละจ้า มาแล้ว สวัสดีสู่ผู้สู่คนจากฝรั่งเศสจ้า ผู้ติดตามในช่องฉันหลายๆ คนอาจสิเคยเห็นแต่อันกิจกรรมฝั่งพ่อสา มื้อนี้สิพาไปเบิ่งกิจกรรมวันรวมญาติฝั่งแม่สามีจ้า พวกเฮาเดินทางทั้งเบิด 6 ชั่วโมงจากเมืองเนดองมาเมืองลีนจ้า มาฮอดกะค่ำละจ้า ก็เลยพากันมานอนอยู่บ้านย่า คุณย่านี่อายุประมาณ 93 ปีแล้วเด้จ้า หลังจากที่คุณปู่เสีย คุณย่าก็อาศัยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวนะคะ หลังจากที่รู้ว่าหลานๆ จะมานอนที่บ้าน เพิ่นก็ทำกับข้าวไว้รอ ตื่นเช้ามาพวกเฮาก็ออกเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งไปบ้านคุณยาย บ้านคุณย่ากับคุณยายก็จะอยู่เมืองเดียวกันนะคะ แต่ว่าห่างกันประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง แล้วมื้อนี้สิบ่มีญาติฝั่งคุณย่าเด้อจ้า มีแต่ญาติฝั่งยาย เมืองแถวนี้พวกตึกรางบ้านช่องก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สิเป็นแบบออกแนวแบบว่าเป็นอิฐ อิฐแล้วก็ปูนเปลือยๆ ตามสไตล์ฝรั่งเศสจ้า สถานที่จัดงานมื้อนี้เขาเจ้าก็เช่าเป็นแบบอันโรงเรียนเก่า เพราะว่าญาติบักนิกมื้อนี้ก็คือ 100 กว่าคนเลยจ้า ก็เลยต้องจัดสถานที่ที่แบบใหญ่จักหน่อย เป็นคล้ายๆ โรงเรียนอนุบาลเก่าแหมจ้า แล้วเขาก็สิมีห้องให้นอน มีหม่องให้อาบน้ำพร้อม มาฮอดพวกเฮาก็ขนของลงจากรถแล้วก็ไปหาจับจองหม่องนอนจ้า พวกแกเข้าใจไหมว่ามันเป็นโรงเรียนเก่าใช่ไหม มันเป็นคล้ายๆ โรงเรียนอนุบาลเก่าอะไรอย่างนี้น่ะ แล้วบรรยากาศมันก็จะน่ากลัว คล้ายๆ โรงเรียนผีสิงแหมแก บริเวณรอบโรงเรียนก็ไม่เท่าไหร่ แต่พอเดินขึ้นมาบนชั้นเท่านั้นแหละ รู้สึกขนลุกขนพอง ปากก็ดีเหลือเกิน ไปถามผัวว่า เธอว่ามันจะมีผีไหม ผัวก็ตอบไม่คิดเลย มันเป็นโรงเรียนร้างที่ไม่มีเด็กแล้วน่ะ เธอคิดว่ามันจะมีผีเด็กไหมล่ะ ว่าซั่น ทางคนจัดงานพวกแม่แฟนฉันแล้วก็พวกญาติเพิ่นน่ะนะ เขาเจ้าก็จ้างเป็นรถหมูหันมาแบบนี้ พอกินข้าวกินหยังแล้วแล้วก็มาเล่นเกม พวกเธอเบิ่งญาติฝั่งแม่แฟนฉันโลดจ้า 100 กว่าคน เขาเจ้าขยันผลิตลูกคักเด้จ้า เด็กน้อยอันบ่ทันได้หย่านมประมาณนั้น 50 คนละจ้า ถ้าเป็นพี่สาวน้องสาวของแม่แฟนฉันก็ประมาณหกคน ที่เหลือนอกนั้นสิเป็นลูกหลานเหลนโหลนเพิ่นจ้า วัฒนธรรมประเทศฝรั่งเศสเนาะจ้า เวลาเขาเจ้าอันพ้อกันสวัสดีกัน เขาเจ้าสิจูบซ้ายจูบขวา ตอนมาถึงพวกเราก็ต้องมีการทักทายแบบจูบซ้ายจูบขวาทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ 100 กว่าคน เล่นเกมก็จริงจังเด้จ้า บ่แม่นสิมาเล่นๆ หัวๆ เด้ ที่เห็นสุมหัวกันอยู่นี่คือวางแผนเด้จ้า วางแผน เขาก็สิแบ่งกลุ่มเป็นตามครอบครัวจ้า นามสกุลนี่ นามสกุลนั่นจั่งซี้นะ เกมชักกะเย่อนี่ครอบครัวพวกฉันที่มากันแล้วนี่ประมาณแปดคนหนึ่งจ้า พวกเราก็ใจหวั่นๆ จะสู้เขาได้ไหมอะไรอย่างงี้ สักพักหนึ่งจ้า มีรถตู้คันหนึ่งแล่นเข้ามา ครอบครัวพี่สาวคนใหญ่บักนิกมาเพิ่มเป็น 13 คน เกมชักกะเย่อครอบครัวพวกเราก็เลยเป็นฝ่ายชนะนะคะ หลังจากพวกเราไปเล่นเกมกลางแจ้งที่ไม่มีแดดเลยแล้ว มันก็หนาวก็หยังก็เลยย้ายเข้ามาในฮอลล์นะคะ แต่ละครอบครัวเขาก็สิส่งตัวแทนออกไปทำการแสดง ให้ทุกคนมีส่วนร่วมอะไรอย่างนี้ค่ะ ครอบครัวพวกเราก็ส่งสามหนุ่มออกไปนะคะ
Jules et Hercule, Cyprien et
เกมต่อไปสิเป็นเกมโฆษณาขายของจ้า แต่ละครอบครัวก็จะถูกสุ่มผลิตภัณฑ์ให้ ครอบครัวของพวกเฮาก็ได้เป็นนม คนที่ถูกเลือกไปทำการแสดงก็สิเป็นแฟนนี่กับชาลอตจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งลีลาการขายนมของสองสาว
Mamelle en soi.
Il suffit de me traire 2 à 3 fois par jour et vous obtiendrez un maroilles bien rond et fermenté. Alors, achetez-moi. Perrette, j'en boirai jusqu'à ma retraite.
ส่วนทีมอื่นก็ส่งโตแทนไปขายของคือกัน บางทีมก็สิได้เป็นแนวเปิดขวด ถังสีแหน่ จานชามกระป๋องกระแป๋งแหน่ก็มีจ้า ส่วนทีมนี้คุณตาก็จูงมือหลานมาขายน้ำผึ้ง ทีมนี้ขายกระดาษทิชชู่ว่าซั่น คู่แข่งของครอบครัวเฮาจ้า เพราะว่าหลานๆ สิอายุไล่เลี่ยกันกับพวกฉัน ความกวนตีนก็พอปานกัน
Mais c'est dégueulasse ! Il y avait un petit peu de tartre. Enfant des ripettes et ça sent bon.
สรุปกิจกรรมตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืน กินข้าวเว้ากันเล่น กินข้าวเว้ากันเล่น ประมาณนี้จ้า แต่คนฝรั่งเศสเขาเจ้าคุยกันเก่งแฮงจ้า โดยเฉพาะถ้าไม่ค่อยได้เจอกันแบบนี้นะคะ คุยกันได้ทั้งวัน ฉันก็วินจนว่าสิฮาก ฟังออกแหน่บ่ออกแหน่ เทิงกินเบียร์ กินเหล้า ไวน์ แชมเปญ ตีกันบัดนี้ ครอบครัวญาติฝั่งแม่แฟนฉันนี่เพิ่นก็สิฮู้จักฉันบ้าง ลุงป้าน้าอานี่เคยพ้อกันแล้วเทื่อนึง ถ้าเป็นลูกหลานเหลนโหลนเพิ่นน่าสิเห็นฉันทางรูปภาพ งานแต่งงานฉันกับบักนิกที่ผ่านมานี่แหละจ้า ถ้าคนในครอบครัวแต่งงานมีลูกเขาก็จะส่งข่าวให้กันดูอะไรอย่างเงี้ย ครอบครัวฝั่งแม่แฟนฉันนี่ใจดีบ่ต่างจากครอบครัวฝั่งพ่อเลยจ้า ประมาณเที่ยงคืนตี 1 คนก็เริ่มทยอยกันไปนอนแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่ซุมผีบ้าเด้มานี่จ้า อยู่จนว่าฮอดตี 4 ตี 5 ลำโพงเสียงก็บ่ได้ดีเลย เสียงแตกว่าซั่นนี่ เต้นว่าเต้นม่วนเต้นแซ่บปานอยู่ในผับจ้า เสื้อสีฟ้านี่หมู่ใหม่ฉันจ้า หญิงก็เป็นสะใภ้ของบ้านเหมือนกัน หญิงบอกหญิงมักนิสัยคนเอเชียแฮงว่าซั่น สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ลาไปพร้อมกับคามูสุดหล่อของบ้านลากา นั่งรถ 6 ชั่วโมงไม่บ่นสักคำ